จริงๆแล้วนะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปอยากรู้เลยนะว่าอนาคตเนี่ยชีวิตคุณจะเป็นยังไงหรืออนาคตอีกกี่ปีโลกนี้จะเป็นยังไงนะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปรู้มันเลยเพราะถ้าเกิดคุณทำปัจจุบันดีนะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันดีเองเดี๋ยวเป็นยังไงนะฮะผมจะเล่าให้กับคุณฟังแล้วกันนะครับ อ่ะพร้อมไหม ไปกันเลยนะครับ จริงๆแล้ว คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ณขณะนี้ แต่ไม่เอาจิตตัวเองอยู่ณขณะนี้นะครับชอบเอาจิตของตัวเองไปจับกับอะไร จับกับอดีตที่ผ่านมาจริงไหมครับหรือคิดไปข้างหน้าคิดไปในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงแล้วส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างชอบคิดแต่เรื่องที่มีความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากันครับไหนลองบอกผมหน่อย ส่วนใหญ่แล้วนะครับชอบคิดแต่เรื่องความทุกข์มากกว่าจริงป่ะครับถ้าเกิดคุณส่งจิตไปอนาคตมากเกินไปคุณคิดแต่เรื่องอนาคตว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอีกเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงปังปังปังคิดมากเกินไป คุณกังวลไหมครับ พอกังวลความสุขเกิดไหมครับหรือคุณคิดแล้วมันแบบมันเครียดอย่างเงี้ยเรียกว่าความสุขมันจะเกิดขึ้นกับคุณณขณะนี้ได้ไหมครับ มันก็เกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับคุณเอาจิตของคุณเนี่ยไปนึกย้อนอดีตย้อนวันวานในอดีตของคุณนะครับและส่วนใหญ่ก็ชอบคิดแต่เรื่องเจ็บซ้ำๆหรือคิดแต่เรื่องความทุกข์ของตัวเองในอดีต นะฮะจน คุณทำให้คุณไม่มีความสุขในปัจจุบัน ฟังผมดีๆนะครับว่า ทุกวันนี้ทุกคนเลยมีเวลาเท่ากันคือ24ชั่วโมงเท่ากันและคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าตอนนี้คุณจะมีความสุขหรือคุณจะมีความทุกข์คุณสามารถเลือกได้เขาเรียกว่า ปัจจุบันโอเคป่ะคุณต้องอยู่ในปัจจุบันนะครับอย่าเอาเวลาของคุณไปแลกกับอดีตมันไม่คุ้มกันเพราะมันผ่านมาแล้วอย่าเอาจิตตัวเองไปจับกับอดีตที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วคุณแก้อะไรมันไม่ได้แล้วนะครับจงโฟกัสกับปัจจุบัน จงมีความสุขเดี๋ยวนี้จงเริ่มที่จะมีความสุขได้เลยนะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแล้วจะมีความสุขได้ยังไง ก็ในเมื่อนู่นนี่นั่นในเมื่อทุกอย่างมัน ไม่ได้เข้าข้างเรา ข้าวของมันแพงฉันจะมีความสุขได้ไงฉันเครียดฉันกังวล ก็มีสติก่อนนะครับอยู่เฉยๆค่อยๆนึกคุณสามารถมีความสุขได้เลยจากการที่ คุณอาจจะนึกเรื่องความสุขในอดีตของคุณเห็นไหมครับ คุณชอบนึกย้อนอดีตจริงป่ะนึกย้อนอดีตจริงป่ะแต่ว่าย้อนอดีตในเรื่องของความทุกข์วันนี้ลองกลับใหม่ลองย้อนอดีตแต่ว่านึกเรื่องความสุขในอดีตดีไหมครับแล้วย้อนกลับมาแล้วก็บอกกับปัจจุบันว่าปัจจุบันฉันมีความสุข ปัจจุบันฉันมีความสุขปัจจุบันฉันมีความสุขปัจจุบันฉันมีความสุข โอเคไหมครับอยู่กับปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันดีอนาคตมันดีเองเพราะอะไรครับเพราะอนาคตคือต้นตอ เรียกว่าไงเพราะปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันคือต้นตอในการสร้างอนาคตนะครับ จริงๆแล้วการดูดวงเนี่ยมันก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับดูดวงหรือดูอนาคตมากเกินไปยิ่งอนาคตมันออกไปไกลเนี่ยมันยิ่งไม่ค่อยแม่นเพราะอนาคตมันเปลี่ยนตลอดมันเปลี่ยนจากอะไรมันเปลี่ยนจากการกระทำณปัจจุบันนี้นะครับหรือณปัจจุบันนี้คุณส่งคลื่นความรู้สึกอะไรออกไปนั่นแหละครับคุณกำลังจะสร้างอนาคตใหม่ให้กับตัวเอง หรือฟังอีกหนึ่งทีนะครับคือปัจจุบันขณะนี้ที่คุณเป็นอยู่ที่คุณมีสถานะทางการเงินแบบนี้มีความทุกข์หรือความสุขอยู่ณขณะนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันของคุณนะ มันเป็นผลมาจากอดีตของคุณมันเป็นผลมาจากอดีตที่คุณเคยคิดเคยรู้สึกและเคยกระทำมันเลยส่งผลให้เกิดณขณะนี้แต่ถ้าคุณอยากจะทำให้อนาคตดีขึ้นคุณต้องทำณขณะนี้ให้มันดีมีง่ายๆที่สุดเลยนะทำณขณะนี้นะมีความสุขก่อน รู้สึกมีความสุขกับปัจจุบันก่อน ความสุขง่ายๆกินข้าวให้อร่อย กินข้าวให้อร่อย แล้วมีความสุขในชีวิตหรือหาอะไรทำให้มันมีความสุขให้มันสบายๆอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วช่างมันคุณไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้ มันทุกข์ไปแล้วครั้งนั้นมันไม่จำเป็นต้องมาทุกข์อีกรอบณปัจจุบันนี้เข้าใจใช่ไหมครับมันทุกข์ไปแล้วครั้งนั้นไม่จำเป็นที่เราต้องมาทุกข์อีกรอบณปัจจุบันนี้หรืออนาคตมันยังมาไม่ถึง คุณไม่จำเป็นต้องไปเครียดไปทุกข์กับมัน ทำตรงนี้ให้ดีมีความสุขณขณะนี้ ถ้าอีกไม่กี่นาทีเราเป็นอะไรขึ้นมานะครับ ก็อย่างน้อยๆตอนนี้เรามีความสุขแล้ว โอเคป่ะดีกว่าว่าเรามีความทุกข์เรามีความเครียดนะครับจงจำคำของผมไปใช้นะจงอยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับปัจจุบันก่อนทำปัจจุบันให้ดีก่อนเดี๋ยวอนาคตดีเอง นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ รู้ว่าอาจจะเครียดหรืออาจจะกังวลอะไรกันเนาะไม่ต้องกังวลทำตอนนี้ให้ดีมีความสุขก่อนส่งคลื่นความสุขออกไปก่อนและทุกอย่างจะดีเอง นะครับเป็นกำลังใจให้นะสวัสดีครับบ๊ายบาย